เป็นโค้ดสกินปืนตัวนี้เลยนะครับลองไปใส่ดูนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ พี่จะมานะครับผมสอนรับในส่วนโค้ดสกินปืนยกเซิร์ฟเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินปืน ice wall ตัวละครฟรีๆนะครับพี่จะมาสอนรับแบบละเอียดกิ๊บๆเลยนะครับผมแบบบอกละเอียดทุกอย่างทุกเม็ดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่ อยากดูแล้วนะครับสำหรับการรับโค้ดฟรีๆเนี่ยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันด้วยนะครับถ้าครบ ห้าหมื่น วิวพี่ก็จะแจกบัตร Garena นะครับใต้คลิปนี้เลยเหมือนเดิมนะถ้าครบ ห้าหมื่น วิวนะครับใครที่อยากให้ครบไวๆก็อย่ากออย่ารีแม้แต่วิเดียวเลยนะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองเพื่อจะให้ยอดวิวมันครบแล้วพี่ก็จะได้แจกนั่นเองนะครับผมมาทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมกันดีกว่านะครับว่า มีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมปลุกพลังกันก่อนนะครับตอนนี้ก็คือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่นะครับความคืบหน้าของภารกิจรายวันของ แอนดูร่างสองนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับก็คือจะสามารถนะครับอ่า นำโทเค็นมาแลกในส่วนชุดตัวนี้ได้นะครับตอนแรกยังไม่ปลดล็อกนะในส่วนปลุกพลังนะครับตอนนี้ก็คือปลดล็อกแล้วสามารถแลกชุดนะครับนักแข่งหญิงได้แล้วตอนนี้พี่ก็ใส่อยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถแลกได้ที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้อ่ะพี่ใส่แล้วเนี่ยมาดูเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นี่เป็นไงอย่างสวยนะครับคือแบบเข้ากับหมัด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 ม่วงเออเข้ากับหมัดม่วงมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยเห็นไหมอ้าว ชุดผู้ชายน่าจะมาแบบว่าไม่ตู้สุ่มแปดครั้งไม่ก็เป็น ตู้เก็บโทเค็นห้าโทเค็นเพื่อจะมาแลกชุดประมาณนี้แหละสำหรับชุดผู้ชายเนี่ยชุดนักแข่งผู้ชายก็จะไม่ฟรีนะครับผมอ่าก็คือต้องต้องต้องสุ่มนั่นเองนะครับทีนี้ ก็มีในส่วนการทำภารกิจด้วยนะสำหรับแอนดูร่างสองอยู่ตรงนี้ครับผมนี่กดเข้ามาที่แลกเปลี่ยนแล้วก็อ่าปลุกพลังตรงนี้อ่ามันก็จะเด้งเข้ามาตรงอ่าทำภารกิจนะครับก็คือจะมีอ่าเดินทางครบหนึ่งกิโลนะครับในโหมดไหนก็ได้นะครับยกยกเว้นนะครับโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับก็จะรับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ไปหนึ่งอันเลยแล้วก็จะมีชิ้นส่วนความทรงจำแอนดูอีกสิบใบเลยนะครับแล้วก็ชุบเพื่อนสี่คนในโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองนะครับจำนวนสี่ครั้งนะครับผมนะอ่าหรือสี่คนนั่นแหละนะครับผมเนาะก็ได้รับโทเค็นตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้สามอันแล้วก็เป็นชิ้นส่วนนะครับอีกสามสิบอันนั่นเองนะครับแล้วก็สังหารศัตรูด้วยการยิงหัวหนึ่งคนด้วยปืน เอส เอ็ม จี นะครับผมในโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนั่นเองจำนวนหนึ่งหัวนะครับก็จะจะได้รับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้สามอันแล้วก็เป็น ชิ้นส่วนความความทรงจำสามสิบ อันนะครับแล้วก็ในส่วนการปลดล็อกง่ายๆเลยนะครับสมมุติเรามีสัญลักษณ์ตัวนี้ใช่ไหมครับผมเราก็มากดตรงที่รูปกุญแจตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะปลดให้นั่นเองนะพี่รีวิวไปแล้วนะครับคลิปเมื่อตอนเที่ยงนี่แหละก็กดย้อนไปดูในในช่องพี่ได้เลยนะครับพี่รีวิวไว้หมดแล้วนะครับเข้าใจง่ายๆคลิปนี้พี่ก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ภารกิจเนี่ยก็จะมีเนี่ยเห็นไหมให้ปลดล็อกเรื่อยๆเรื่อยๆจนอันสุดท้ายนะครับผมอ่ะข้างล่างเนี่ยก็จะมีขีดตรงนี้ให้เต็มพอเราเต็มเสร็จเนี่ยเราก็จะกดปลุกพลังตรงนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนแอนดูร่างสองมาฟรีๆเลยนะครับย้ำว่าได้ฟรีๆเลยเป็นภารกิจสายฟรีเลยสำหรับภารกิจตัวนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับพี่ก็สอนละเอียดไปละนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมอื่นกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่อีกนึงเนาะที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นในส่วนตรงนี้นี่นะครับซุ้มประตูทองดราก้อนความยิ่งใหญ่แห่งแก๊งเจ้าพ่อมังกรนั่นเองนะครับเป็นชุดที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมอ่าเป็นชุดเหมือนเสื้อกันหนาวอ่ะเออเซตผู้ชายนั่นเองนะครับเป็นเซตนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยเข้ามาที่แรกก็จะให้เลือกไอเทมก่อนนะครับมีชุดมี ice wall นะครับอ่าในส่วนนี้เนี่ยพี่เลือกเป็น ice wall นะครับอันแรกเนาะอ่าแล้วก็ถ้าเลือกเสร็จครับมันก็จะไปอยู่ในประตูแบบนี้นะครับปิดไว้สองอันส่วนอันนึงเนี่ย จี เอ็ม จะสุ่มจากของรางวัลในนี้แหละนะครับมาใส่อีกอันนึงแล้วก็ให้เราเนี่ยเดาเอาว่าจะเปิดอันไหนนั่นเองนะครับถ้าดวงดีเราจะได้อันที่เราเลือกไว้นะครับนี่สมมติพี่เลือก ice wall ใช่ไหมถ้าเราดวงดีเนี่ยเปิดทีเดียวก็ได้เลยนะครับครั้งแรกเก้าเพชรมั้งเก้าเพชรแหละนะครับครั้งที่สอง สี่สิบเก้านั่นเองเพราะว่าครั้งแรกมันมีส่วนลดไงประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีรายละเอียดเดี๋ยวพี่พามาดูนะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับอ่ะในส่วนร้านค้าก็จะมีนี่นี่เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนสิทธิ์ขั้นสูงเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่านะครับนี่เลยนะครับใครที่ยังไม่เลื่อนเลื่อนขั้นเนี่ยรีบเลยนะครับใครที่อยากเลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงนี้นะครับนี่อ่าโคตรเท่ดูเด้นี่เป็นไงนะครับในส่วนสิทธิ์ขั้นสูงเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่นี่เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนอัปเดตใหม่ด้วยเป็น pre-order สิทธิ์ขั้นสูงอันใหม่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยอันไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ่อ ตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึงตรงนี้เลยนะครับร้านค้าแล้วก็มาตรงนี้นี่นะครับผมก็เป็นสองชุดแล้วก็ paint หน้าใหม่นั่นเองโคตรเท่ดูเดี๋ยวดูชุดผู้ชาย พี่บอกเลยว่าโคตรแจ่มดูเดี๋ยวเนี่ยอืมอย่างแรอะเนี่ยดูเดี๋ยวเป็นไง มีเอฟเฟกต์อยู่บาร์อยู่บาร์ด้วยเนี่ยเป็นไงโอ้โหเหมือนมันเหมือนมันเป็น ผึกชิตตันสีน้ำเงินนะครับอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเสื้อนะครับเนี่ยเป็นไงโอ้ยเงาวิ้งเลยอะโคตรสวยนะครับผมสำหรับชุดผู้หญิงแล้วก็เซ็ตชุดผู้ชายนั่นเองชุดผู้หญิงเนี่ยก็จะมีผีเสื้อด้วยเป็นไง แล้วก็จะมี paint หน้านี่เป็นไงโอ้โห paint หน้าอย่างเท่ดูเลยเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมอ่าเดือนถัดไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากจับจองก็มาจับจองกันได้นะครับแล้วก็มีกันนึงนะครับในส่วน บัตรสร้างห้องลดราคานั่นเองนะครับเหลือยี่สิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี บัตรเป็นชื่อลดราคานะครับเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วน คว้าโทรโข่งใหม่นั่นเองนะครับนี่ตะโกนเชียร์ไทยในการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ยี่สิบ เพชรเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีที่พี่บอกไปนะครับมาเรามาดูกันนะครับก็คือจะเริ่มดูไลฟ์สดก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะวันพรุ่งนี้เริ่มต้นสองทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะครับวันที่สามสิบพฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้แหละนะครับเป็นการแข่งขันรอบ final นั่นเองนะครับผมเนาะก็มีทีมไทยเหลือทีมนึงมาลุ้นเชียร์ช่วยกันนะครับให้ได้แชมป์นั่นเองนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ อันเล็กไปก่อนเลยละกันนะครับคนดูครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ได้รับเป็นในส่วนนี้เลยนะครับนี่ก็จะมีในส่วนตั๋วแล้วก็การ์ดทองนั่นเองนะครับคนดูครบแสนห้านะทีนี้คนดูครบ สองแสนห้าหมื่น ก็จะรับเป็นตัวละครนี้ถาวรเลยนะครับผมอ่ามีให้เลือกยี่สิบเจ็ดตัวนะครับมีให้เลือกยี่สิบเจ็ดตัวนะครับเลือกได้หนึ่งตัวได้ถาวรเลยถ้าคนดูครบ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมได้รับฟรีๆเลยแล้วก็ถ้าคนดูครบ สามแสน คนเนี่ยนะครับผมก็เลือกได้หนึ่งอย่างเลยเนี่ยจากเจ็ดอย่างนี้เลยนะครับได้ถาวรเลยนะนะครับในส่วนวันที่ สามสิบพฤษภาคมนะครับเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองแล้วก็ในส่วนท่าทางนะครับผมอยู่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนั่นเองประมาณนี้เลยสำหรับ กิจกรรมของฟรีในส่วน Free Fire World Series นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่โค้ดพี่จะบอกมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูอันนี้เดี๋ยวพี่ refresh ก่อนนะว่า จี เอ็ม ลงกันใหม่ยังนะครับน่าจะลงวันละโค้ดนะครับผมอันนี้เป็นโค้ดวันที่ยี่สิบเก้านะครับที่ผ่านมานะครับนี่เป็นโค้ดสกินปืนตัวนี้เลยนะครับลองไปใส่ดูนะครับไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะครับผมแล้วก็ สำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะครับเกมก็แจกเหมือนกันเลื่อนลงมาครับผมนี่วันที่ยี่สิบแปดเป็นตั๋วตัวนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นอ่า เอ เค สี่เจ็ด นั่นเองนะครับนี่นะครับแจกวันต่อวันเลยนะครับก็คือวันนี้เนี่ย ก็ให้น้องๆมากดดูที่ชุมชนนะครับเดี๋ยวถ้า จี เอ็ม ลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับผมเนาะก็เป็นโค้ดแจกฟรีเลยเป็นกิจกรรมสั่นกระดิ่งชิงไอเทมนั่นเองนะครับ จี เอ็ม แจกฟรีทุกวันเลยนะครับแจกฟรีถึงวันนี้แหละวันสุดท้ายนะครับผมก็คือโค้ดวันนี้คือวันสุดท้ายเลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่ต้องใส่ให้เร็วอ่ะนะครับเดี๋ยวพี่รีบมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับมาสอนรับของฟรีแล้วก็อัปเดตโค้ด Free Fire ฟรีๆนั่นเองครับเป็นโค้ดสกินปืนลุ้นถาวรนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมรับของฟรีในส่วน Free Fire World Series นั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนกิจกรรมไลฟ์สดรับของฟรีว่าต้องทำยังไง ดูช่องทางไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่มาอธิบายแบบละเอียดเลยสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ